ปากพุ่งสวยๆนะครับ แต่รู้สึกจะมีอาการเลี้ยวแล้วมันโหลดนิดนึงนะครับ แต่เสียงเขาลั่นนะลั่นพุ่งเลย ควันท่วมอ่ะ ถือว่าปรูดปราดอยู่นะครับ ธรรมดาแหละครับ มีอาการติดคอจุกคอกันบ้างแหละ แล้วแต่หน้างานเนาะ เนียนๆนะครับ ตัวระบบเกี่ยวเป็นยิงลมนะครับ ปลายนิ้วสัมผัส ระบบเกี่ยวเขาจะทำสัมพันธ์กับตู้นะครับ ลูกดาวเขาจะไม่กวักไวมากเกินไปนะ มันจะสังเกตดู พอดีดันนะ บางคันมันกวักเร็วไปอ่ะ แล้วมันกระจุย ข้าวมันกระจุย นี่คือเขาทดให้มันพอดีนะ กลับลำโชว์ อันนี้มันจะเลี้ยวฝืดหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบดินแห้งอะ นาแห้ง ถ้านาเลนๆผมว่าปรูดปราดเอาเรื่องนะ ไป เดี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับรถเกี่ยวทรงวิชานะครับ ที่เด็ดเสียบออนคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ